พี่ครับ ผมเจอจริงๆนะครับ ไม่ได้เมา ไม่ได้หลอน ผมขับแกร็บส่งของอยู่แถวแถวหลักสี่งามวงวาน แล้วคืนนั้นผมจำได้แม่นเลย ขับประมาณตีสองนิดๆ ผมกำลังจะกลับหอ ขับเลียบคลองประปา เพราะมันลัด รถน้อย วิ่งไว ตรงช่วงคลองมันเงียบๆ ไฟก็มืดๆ บางต้นดับ บางต้นก็กระพริบ ผมขับไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งเหมือนมีคนขี่จักรยานอยู่ด้านซ้ายมือ ตอนแรกผมคิดว่าคนออกกำลังกาย หรือไม่ก็ขี่รถกลับบ้าน เสื้อเชิ้ตสีขาว เก่าๆ มอมแมม มีรอยเลือดตรงช่วงคอ กระเป๋ากางเกงด้านหลังเหมือนมีเศษอะไรดำๆติดอยู่เต็มไปหมด แต่พอผมขี่เทียบใกล้เข้าไป ผมเริ่มเอะใจ เพราะจักรยานคันนั้นมันเก่าโคตรๆ ล้อเหมือนจะคด เสียงล้อมันดังคืดๆ แล้วคนปั่นคือแบบไม่มีหัวครับพี่ แล้วไหลกลับหลัง โยกไปโยกมาเหมือนคนหมดแรง ผมตกใจแทบขี่รถล้ม พยายามเร่งหนี แต่เหมือนจักรยานมันเร่งตามทัน ผมได้ยินเสียงล้อมันขูดกับถนนดังมาเรื่อยๆ เหมือนจะตีคู่กับผมให้ได้ แล้วจู่ๆไฟหน้ารถของผมก็กระพริบวูบนึงเหมือนจะดับ ผมไม่หันกลับไปดูแล้วเร่งเต็มที่อย่างเดียว พอถึงสามแยก ผมก็เลี้ยวเข้าเส้นหลัก ไม่มองอะไรทั้งนั้น จนมีรถสวนมา ผมถึงค่อยโล่งอก พอมาถึงหอ ผมลอง search ดูเน็ต เจอเลยพี่ มีคนเล่าให้ฟังว่ามีจักรยานหัวขาดอยู่แถวนั้นจริงๆ ผมไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อไหม แต่ผมไม่กล้ากลับไปใช้เส้นนั้นอีกเลย